เออขึ้นมาก็น้อยอยู่แล้วอะ
เหมือนมันมีข่าวว่ามีคนไปห้ามอะไรอย่างนี้
คือมีคนผมขึ้นมา คิดว่าจะมีเรื่อง นั่นแหละแต่ไม่ได้ต่อย เพราะเราเป็นนักแสดงเราไม่ใช่นักเลง เราไม่ได้คือแต่เขาคือสีหน้าผมว่าไม่พอใจ มันไม่พอใจอยู่แล้วถามว่าไม่มีใครพอใจหรอกถามว่าคุณลองเอาศิลปินใครมาแล้ว ผมก็ถามนะถ้าผมเล่นแล้วผมปล่อยคุณขึ้นแบบนี้คุณโอเคไหม คุณไม่โอเคคุณรู้เห็นไหมคุณยังยกโทษขอผมขอโทษผม คุณทำกับผมทำไมอ่ะ คุณทำกับผมเพื่ออะไรอ่ะ ความน่ารักคุณหายไปไหนแล้วตอนนี้
แล้วน้องเขาว่ายังไง คุยกันแล้ววันนั้น
ก็คุยนั่งคุยคุยคุย แล้วสุดท้ายคุณก็เอาเรื่องราวทั้งหมดเนี่ย ไปเล่าให้คนใกล้ตัวผมฟัง ไปเล่า ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าไม่จริงผมอยากให้เขาออกฮะ